คุณจะทำอย่างไร หากไม่สามารถมองโลกรอบๆตัวที่สวยงามได้สดใสดังเดิม จากที่เคยมองเห็นภาพปกติ กลายเป็นมองเห็นไม่ชัดเจน เบลอ หรือมีจุดดำกระจายอยู่บนภาพ และร้ายแรงที่สุดคือตาบอด ซึ่งผลกระทบที่รุนแรงเหล่านี้เกิดจากการจ้องมองแสงสีฟ้า หรือ blue light คลื่นแสงพลังงานสูง ที่จะไปกระตุ้นให้เกิดสารอนุมูลอิสระภายในดวงตาทำให้เซลล์จอประสาทตาเสื่อมลง และกระทบต่อการมองเห็น แสงสีฟ้าพบมากในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ อาทิ จอคอมพิวเตอร์ จอโทรทัศน์ โดยเฉพาะหน้าจอโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ต รวมถึงแสงแดดที่เราเจอในชีวิตประจำวัน จากผลสำรวจของสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ ETDA พบว่าในปี 2558 คนไทยใช้เวลาอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟน เฉลี่ย 8.3 ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งนับว่ามีอัตราเสี่ยงสูงต่อการเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมก่อนวัยอันควร โรคจอประสาทตาเสื่อมสามารถพบได้ในคนปกติ ทุกเพศ ทุกวัย และต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลในการรักษา เมื่อเกิดโรคที่เกี่ยวข้องกับจอประสาทตา จะส่งผลต่อการมองเห็นทำให้ผู้ป่วยมีความยากลำบากในการใช้ชีวิตประจำวัน และกลายเป็นภาระให้คนรอบข้างต้องดูแล อย่างไรก็ตาม โดยธรรมชาติของดวงตาของคนเราจะมีกลไกการป้องกันการเสื่อมของดวงตา โดยที่เซลล์รับภาพบริเวณจอประสาทตา จะมีสารช่วยกรองแสงที่เป็นอันตรายต่อดวงตา ที่เรียกว่าลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารกลุ่มแคโรทีนอยด์พบมากที่สุดตรงบริเวณจุดศูนย์กลางของจอประสาทตา ลูทีนและซีแซนทีนมีหน้าที่ช่วยดูดซับแสงสีฟ้าก่อนที่จะส่งผลเสียต่อดวงตา และช่วยปกป้องเซลล์ของจอประสาทตาไม่ให้ถูกทำลาย โดยการลดอนุมูลอิสระทำหน้าที่บำรุงจอประสาทตาและลดการเสื่อมสภาพ ลูทีนและซีแซนทีนจึงเป็นสุดยอดสารอาหารปกป้องดวงตา ซึ่งสามารถพบได้ในไข่แดง โกจิเบอรี่กะหล่ำบรอกโคลีข้าวโพด และแครอท จากการศึกษาวิจัยพบว่าการรับประทานลูทีนและซีแซนทีนอย่างต่อเนื่อง ในขนาด 10 มิลลิกรัมต่อวัน ช่วยป้องกันความเสี่ยงต่อการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ แต่เมื่อเราอายุมากขึ้น รวมถึงพฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป การรับประทานลูทีนและซีแซนทีนตามธรรมชาติ ให้ได้ปริมาณที่เหมาะสมต่อการรักษาสุขภาพของดวงตานั้นเป็นไปได้ยาก การรับประทานลูทีนและซีแซนทีนในรูปแบบของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูดซึมได้ง่าย จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลและป้องกันดวงตาจากโรคจอประสาทตาเสื่อม เริ่มปกป้องดวงตาของคุณด้วยการเสริมสารอาหารลูทีนและซีแซนทีนตั้งแต่วันนี้ เพื่อที่คุณจะสามารถมองโลกที่สดใสได้อย่างสวยงามต่อไปอีกตราบนานเท่านาน เพราะเรามองเห็นแทนกันไม่ได้ ด้วยความปรารถนาดีจาก Lutinus by Infinite.